เถอะไป
จริงๆไป
เนี่ยมีแต่หูลูก
เออ นั่นแหละ
พยายามจะหาลูกที่
เอออย่าไปดูเยอะนะลูกถอดก็รู้สึกผิด
ดูอะไรฉันจะเปิดดูนี่
ขอให้คนท้องสักสองลูกค่ะ
นี่เลยสองลูกนี้เลย
เอาให้พี่แพรรี่เหรอ7 โล
เอาอ้วนเฉย
7 อ๋อเหรอ
ไอ้ตะมึงไม่ต้องเสริมเอาไปไว้นู่น
7 โล
ไปไว้นู่น
6ครับ
2227 ครับ
นี่สองลูกนี้โคตรกลม
2227เอาไป2200
พี่อุ้มครับ
โอเค
พี่เขาไม่ทันเลยอะพี่ซีอ่ะพี่คนท้องอ่ะ
เอาปักพี่ซีไว้พี่ซีเอาไม่เอาปักไว้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเดินหาให้เลยเนี่ย
คนท้องสองลูก
คนท้องสองลูกคนท้องไม่ควรเอาอันใหญ่มากเพราะว่ามันจะปอกยาก
ผมเขาเผื่อคนที่บ้านด้วย
อ๋อเหรออ่ะ เล็กไปไหมอ่ะคนสำหรับคนท้องเล็กไปเล็กไป
พอดีพอดี
ยังพี่เก่งถึงจะกินอร่อย
เอาไป
อย่าเถียงพี่เก่งสิแกเคย
เพราะว่ามันมีอะไรนะสารอะไรนะ
เมียท้องมาก่อน
คาราบาติวอะไรนะไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ยัง
แล้วพี่อุ้มไปไหนไม่เห็นแคปมาเลย
พี่อุ้มจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่อุ้ม
กอไก่อะกอไก่มีแต่ขนมจีน
ทำไม
คนชื่อกอไก่
กอไก่เก่งทำไมอ่ะไม่มีน้ำยา
มีแต่ขนมจีนไม่มีน้ำยา
อู้แรงอ่ะ
เก่งกล้า โอ้ขนมจีนเต็มถ้วย น้ำยาไม่ออก
กินกิน
ดูอ่ะแกชอบเซลล์อ่ะ
น้ำยาน้ำเยอะ
กินกับน้ำปลาตาลูกโลก
<laughs>
น้ำยาไม่มีเลย
เขาอยากเห็นหลานไงเขาก็เลยว่า
พี่อุ้ม
นอนดึกอย่างนี้จะไปได้นะ
พี่อุ้มเอาไหมคะไม่เอาจะให้อีกพี่อีก
นอนดึก
พี่อุ้มแคปหนึ่งมานี่อ่ะ
คนนึงนะ
โอเคไปนู่นแล้ว
หนึ่งมานี่อ่ะ
กดไม่ติดอ่ะ
พี่อุ้มไปนู่นแล้วพี่อุ้มไปนู่นแล้วโอเค
โอเค พี่อุ้มรู้เรื่องอ่ะคนท้อง
แล้วก็ขอให้แม่ลูกอ่อนหนึ่งลูก
เออ
โอ้ยมายกกันเองเลย อยากซื้อมาเลือกหน้าร้านเลยยกไม่ถูกใจแล้ว
5 กิโล6 5 กิโล 6
มาหน้าร้านเลยค่ะ
เออ
มาเลือกเลยในเข่งนี่
1667ครับ
1667เอาไป1600ครับ
เดี๋ยวบ้านใหม่เสร็จเปิดหน้าร้านเลยสามารถมาเดินมาเลือกหน้าร้านได้เลย
เออ
พี่เมย่าขอให้พ่อสองลูก
เออนั่น
เนี่ยพอขอได้คน
ว่าคนท้องแม่ลูกอ่อนให้แม่ให้พ่อเออเอาอะไรอีก
พี่ซีมาแล้วพี่ซีมาแล้ว
เออ
ให้ปู่ให้ย่า
ให้พี่ซีก่อนเลยคนท้อง
เออ
เนี่ยสองลูกนี้
พี่ซีจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้ะพี่ซี
โอ้นี่ให้ใครอ่ะ
ให้รู้ให้พ่อให้แม่ให้ย่าก็แล้วแต่เลย ให้ลูกให้หลานได้หมดอะ
แต่ว่าไม่ต้องให้ฉันนะ น่าโดนลูกนี้ไปบอก
พี่เขาบอกให้กิ๊กด้วยค่ะ
โอเค
เฮ้ย
พี่สองลูกนี้นะบอกเลยว่าถ้าใครมีงบนะ จัดไปเถอะ
อ้วนบ้างนะคะ
เพราะว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ขอให้คนอ้วนมา
ขอคนอ้วนบ้างนะคะ
อ๋อขอคนอ้วน
นี่พี่คนอ้วนอย่างเราต้องสองลูกนี้ไม่งั้นมันไม่อิ่ม
นอนบอสนอนตั้งเด็ก
เฮ้ยหนามันของอย่างงี้
<laughs>
สองลูกนี้ แล้วปอว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เอาหมวกกันน็อกกับสนับเข่าสนับมือมาใส่ไว้ด้วยครับไหมเพื่อความปลอดภัย
เก้า 9โล 9 ครับ
2970ครับ
2970ไปเท่าไหร่
2970เอาไป2890 พอโคตรใหญ่
โอ
โค้ตรใหญ่เกือบ10
ย
โลนะ
2890
2890
2890นะคะโคตรใหญ่มาก
โคตรใหญ่มากจริงๆ
ลูกใหญ่จริงไม่จกตรงปกไม่จกตา
72
2เท่าไหร่นะ2890ค่ะ
2890ครับใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่มากๆอ่ะ
มากๆอ่ะ
พี่ก๊อฟครับ
พี่นะ
พี่ป๊อป ก๊อป
โคตรใหญ่ อ่ะเดี๋ยวลูกกำลังกินบ้างนะ เดี๋ยว คนอ้วนใช่ไหมเอาลูกเล็กๆไปก็พอแล้วอย่ากินเยอะเดี๋ยวไขมันกำเริบ
ขอรายงานยัง
อะไรนะ
งานอยู่
เอา
หนึ่งลูกเบาๆก่อนนะคะสำหรับคนที่
ไปเอาไปเดี๋ยวพี่ยกเอง
ต้องการแบบกินคนเดียวไม่ได้มีคนอยู่เยอะ หนึ่งลูกเบาๆเธอบอกเข้าไป
หนึ่งลูกเบาๆ3.6 กิโลครับ
3.6 กิโล
ไม่ได้อีกเหรอ
1107ครับ
1107เอาไป1100เอาไป1090
1090บอกดีๆน้ำฝนเขียนไม่ถูกละ1090
ใครขโมยไปไงไม่รู้แต่อดีตเลย
ซื้อให้ใครอ่ะ
พี่เมยาครับ
มันก็ไม่บอก
เขาจะเอาตั้งแต่สองลูก เขาไม่ได้สักอัน
โอ้ยชื่อนี้กิ๊กเก่าฟอร์เด
เฮ้ยเฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
นั่งแก๊ปกลับบ้านไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่ฟันเหรอ
ไม่เมย่าเมย่าซันซัน่
ไม่ใช ไม่ใช่
เมย่าซันซันเขาเป็นกิ๊กกับเม่ย่าซันซัน
ไม่ใช ไม่ใช่
เลิศนะ
โอ้ย ไม่ใช่
แหมเอาแฟนเป็นนางแบบเลยนะ
ไม่ใช่
แหม
4.1 กิโล
ตาถึงเอาคนสวยซะด้วย
แน่ ดูอะ
124
ทำมา
เอานางแบบซะด้วย
เดินแบบที่เดียวกัน
ไม่ใช่โอ
เนี่ยเขาจะไปเดินแบบใช่นี่แหละพี่เมย่าซันซันไง
้
เลยไม่ได้ขาย
1247 ค่ะ
ทำไมไม่บอกฉันฉันจะได้หลบให้พี่เมย่าเขา
ไม่ใช่อันนี้เมยาเขาชื่อเมยาอันนั้นน่ะพี่เมยา
อ่ะ ยอมรับจริงก็
มังกี้ครับมังกี้
4.1 โล
นี่มังกี้ครับ
1247เอาไป1200
เราไปเจอกันที่สนามบินด้วยนะ
มังกี้ครับมังกี้
ใช่เขาไปด้วยกัน่
ไม่ใช ฟอร์ดรู้จักเขา
ลาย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 
โอ้ยแต่แกน่ารัก
ก็น่ารักไง
ก็แข่งไปลงอีก
เขาแล้วไม่ไปจีบเขาไปเลยเราจะได้ถอยให้
แต่แกน่ารักแต่พี่แพรรี่น่ารักกว่า แต่เอา
ใจนะครับ พี่เมย์
เอานางแบบอ่ะ
อยู่เป็นอยู่เป็น
เอานางแบบนะไม่ธรรมดานะ
เอา
เรารีบปัดกันเนี่ย
ชอบคนหุ่นดีก็ไม่บอก
เอา
บอสอย่าพูดน้องจะร้องไห้แล้วบอส
เอา
สงสารน้อง
เมย่าไม่ได้มีแค่เมย่าเดียวนี่ในโลกนี้เนี่ย4.5 โล
ใช่ ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
เออ
เสียงมัน
1359ครับ
สลาวสลาวอะไรวะ
พี่เหมียวครับพี่เหมียว
เท่าไหร่นะครับ
1359
1359 ไป 1300
เขายังไม่ทันบอกราคาเลยแกปักแล้วแกใจเย็นนี่
1300ค่ะพี่รับพิมพ์รับเลย
เออ
พี่เหมียวครับพี่เหมียวรับครับผมมั่นใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพี่เหมียวยังอยู่ในกล่องนะ
อ้าวซื้อเอง
นี่
นี่
โอ้ยตังจะกินยังไม่มี ตังจะกินยังไม่มีจะมาซื้อทุเรียนขอร้องเถอะ
ดู
ได้ค่ะมายกเอง
ไม่บอกเขาหน่อยสิ
พี่ใหม่มายกเองค่ะ
ถ้าเขาจะมาซื้อที่ลงอ่ะขอเป็นสายๆสัก11 โมงเที่ยงอะไรเงี้ยบางคนมา6 โมง7 โมงเลย
เออ
ใช่ มา
เนี่ย
มีเหรอ
ตื่นอยู่เลยอ่ะ
มีคนมาซื้อทุเรียนทอด
ฮะ
แม่ไปเคาะหน้าต่างบอกว่ามีคนมาซื้อทุเรียนทอด
มาซื้อตั้งกี่โมง
ประมาณ 6 โมง 7 โมง
ยังไม่ 7 โมงดีเลย
จะซื้อไปใส่บาตรเหรอคะ ซื้อทุเรียนทอดไปใส่บาตรเหรอคะมาตอน6 โมง ร้านนี้เปิดหลังเที่ยงค่ะ
6 โมงเช้า
บอสผมฝากประกาศบอกลูกค้ากูผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
6 กิโล 7ครับ
ร้านปูอ่ะมาได้เลยตี 3เขาก็เปิดแล้ว
อะไรนะครับ
1975
1975เอาไป1900ครับ
1900ค่ะ2ลูกสวยๆ
ยังไม่ทันบอกราคามีคนรับแล้วเหรอ
เอาไป1900
พี่ใหม่จ้าแค่ไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้าพี่ใหม่
เออพี่ใหม่เตรียมแคปแล้วกด1มาเลยนะครับ เฮ้ยทำไมยิ่งถ่ายยิ่งเยอะวะ
ไหน ออกไหน เฮ้ นี่บ้านเป็น10 ล้านยังไม่รู้จะตังค์ที่ไหนไปจ่ายเขาอยู่เลย โอ้ย พอก่อนนะคะ ทำบ้านทำคาเฟ่ก่อนจะได้มีที่อยู่ ทำไมอ่ะ
4 โล 3ครับ
อยู่ป่ากองกลางกับฉันไหม
4 กิโล 3ไม่เอาค่ะ
1303 ครับ
1303เอาไป 1300
บ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ไปหรอก
พี่ปิ่นครับพี่ปิ่น
พี่ปิ่นเตรียมแคปแล้วกด1เลยนะครับ
ขอห้องพนักงานสัก10 ห้องได้ไหมคะ
เอาไปทำอะไรพี่ฝนห้องหนึ่งพี่ก็
นี่ไง ไม่มันเป็นโล่งๆเลยนอนไปเลยกางเต็นท์นอน
ก็บอกก็ทำเหมือนไอ้นี่ที่วัด
ใช่ไปเป็นศาลาจริงเป็นศาลาเลยก็โรงงานโล่งๆทำครัวได้
นอน อะไรบอกพ่อดิตะโกน
บอสไม่ได้ยกกุฏิเหรอครับ
เผื่อกลับบ้านดึกๆเดี๋ยวกลัวผู้ชายฉุดเข้าข้างทาง
เออ
เออ
แต่มึงก็ถูกผู้ชาย
ใช่เหรอ
เพราะเดี๋ยวปีหน้าก็จะสวยแล้ว
โอ
เอ้ย
ทำไม้อ่ะ
ไม่ทำไมละ
แล้วทำไมปีนี้ยังเหรอ
ปีที่แล้วมึงก็พูดอย่างเงี้ย
ปีนี้ ปีหน้าแล้วปีหน้าแล้วปีหน้า
3 โล 4 ครับ
3 โล 4ค่ะ
051ครับ
1051เอาไป1000ครับ
1000
พี่เอ็มปะ
พี่เอครับพี่เอ
พี่เออ่ะพี่เอ
พี่เอ๋เตรียมแคบค่ะ เก่งมาก
อะไรพี่ปัด ยิ้มอะไรเรา
เออหาเรื่องเขาไปทั่วเนาะ
ใครให้กูปัดผักบุ้งอีก
อะไรนะ อะไรนะ
เขาบอกใครให้กูผัดผักบุ้งอีกแล้วนะ
<laughs> อยากกินน่ะ
มาดูขา
อยากกินผักบุ้งอ่ะ
ทีนี้ต้องตัดขาเลยนะบอส
เนี่ย
ตัดทีนี้ก็
แล้วนั่งไปนั่งมาอีกหน่อยตีอยู่บนหัวกุ้งเชื่อกูดิ
3 กิโล 7ครับ
3 กิโล 7น้ำมันหายช้านักนะ
นานแล้วเดี๋ยว
1135
1